เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมมาชี้เป้ารถสวยๆให้ผู้ชมเลือกซื้อเลือกใช้ครับ Toyota vios ปี 04 เครื่องเกียร์ดี สีสวยเงาฉ่ำทั้งคัน ตามนี้เลยครับ มีสเกิร์ตล่างรอบคันนะครับ ภาษีพรบ 69 นู่นเลยนะครับ ข้ามปีเลยทีเดียวครับ มกรา69 ครับ ใช้กันยาวๆ เครื่องดีเกียร์ดี กระจกไฟฟ้า แอร์เย็น ฝากระโปรงหน้าเป็นคาร์บอนนะครับ กระโปรงหน้าคาร์บอน แล้วก็มีฝาเดิมให้ครับ ใช้น้ำมันเบนซิน เล่มเอกสารชุดโอนครบนะครับ สภาพดีภายในสะอาด มีแผงซาวมาด้วย กระจกไฟฟ้าสีบ้าน เบาะผ้าฟูๆ ไม่ขาดนะครับ ทั้งข้างหน้าข้างหลัง ห้องโดยสารสะอาด เล่มครบ ถ้าชอบก็ฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับ สนใจก็ไปดูทดลองขับประกอบการตัดสินใจกันก่อนเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง คันหน้าบางๆเลยครับ บางๆถึงเนื้อเหล็กเลย ไม่เคยซ่อมสี ไม่เคยชนหนักนั่นเองนะครับ ตัวเครื่องแห้งๆเดิมๆ สนใจก็ติดต่อเจ้าของได้ครับ พิกัดดูรถอยู่กบินทร์บุรี เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยนะครับ ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่เขาเพิ่มเติมได้เลย สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน และพบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ